สวัสดีค่ะ วันนี้ทิพพามาดูที่นาสวยๆนะคะ อยู่ในเขตตำบลม่วงเตี้ยอำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทองนะคะ เนื้อที่ทั้งหมด 35 ไร่นะคะ เราขายกันไร่ละ 160,000 ฟรีค่าโอนค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเป็นโฉนดคุดแดงนะคะโฉนดพร้อมโอนไม่ติดภาระใดๆทั้งสิ้นนะคะ ตอนนี้ทิพย์มายืนถึงหน้าแปลงที่ดินนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ลงมาจากทางหลวงชนบท หมายเลข 5021 ซึ่งวิ่งมาจากถนนเส้นหลัก คือเส้นหลักทางหลวงแผ่นดิน 3195 นะคะ ลงมาก็เป็นทางหลวงชนบท 5021 ลงมาจากทางหลวงชนบท 5021 นะคะ เลี้ยวเข้ามาเป็นถนนหินคุกนะคะ ลงมาถึงหน้าแปลงที่โดยประมาณ 180 เมตรนะคะ ถึงหน้าแปลงที่ของเราเป็นถนนสาธารณะนะคะ และด้านซ้ายมือก็มีคลองสาธารณะร่องสาธารณะ ซึ่งน้ำมาจากคลองธรรมชาตินะคะ มีทั้งปีที่นี่ทำนาได้3รอบนะคะ ไม่แห้งแล้งนะคะ เป็นที่ที่อุดมสมบูรณ์นะคะทำได้3รอบนะคะ ที่นาแปลงนี้นะคะ เนื้อที่ 35 ไร่ เราขายกันไร่ละ 160,000 บาท ฟรีค่าโอนค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เป็นโฉนดคุดแดงนะคะโฉนดพร้อมโอนนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการที่นาซื้อไว้เก็งกำไร ซื้อไว้เก็บค่าเช่านะคะสำหรับพื้นที่หน้าแปลงที่ดินนะคะ เริ่มตั้งแต่ต้นไม้นี้นะคะ มุมนี้นะคะ หน้ากว้างไปถึงสุดพื้นที่นะคะ ตรงหญ้าสีเหลืองเลยนะคะ ยิงยาวไป 228 เมตรนะคะ ด้านหน้ากว้างและลึกลงไป 162 เมตร เป็นที่ลักษณะสี่เหลี่ยมจัตุรัสป้านๆนะคะระบบน้ำนี่ดีมากเลยนะคะ เป็นน้ำที่มาจากน้ำคลองธรรมชาติด้านหน้าที่ก็เป็นคลองสาธารณะ แล้วก็มีถนนสาธารณะนะคะ เข้ามาจากถนนทางหลวงชนบทลงมาถึงหน้าแปลงที่ 180 เมตร อันนี้ไม่ใช่น้ำท่วมนะคะ เป็นน้ำฝนแล้วก็เกษตรกรวิทน้ำแล้วก็ได้ไถพรวนไว้สำหรับตีหมัก เขาเรียกตีหมักนะคะ ไว้สำหรับทำนานะคะกำลังเริ่มที่จะเริ่มทำนานะคะที่ดินแปลงนี้นะคะ เป็นที่สวยอุดมสมบูรณ์นะคะ เป็นที่นา แล้วด้านหน้าก็ยังมี เขาเรียกร่องสาธารณะนะคะ น้ำมาจากธรรมชาติคือมาจากน้ำคลองนะคะ สามารถเอามาทำนาได้3รอบ พื้นที่นี้1ข้อดีน้ำไม่ท่วม กรณีที่2ทำนาได้3รอบ มีความอุดมสมบูรณ์ดินดีนะคะ อันนี้ราคาเจ้าของนะคะ ถือว่าเป็น ราคาขายที่ถูกมากสำหรับเจ้าของขายเองนะคะ บายทิพย์อ่างทองนะคะ เนื้อที่ทั้งหมด 35 ไร่นะคะ ไร่ละ 160,000 บาท ฟรีค่าโอนค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้น ที่ดินแปลงนี้ถ้าเกิดเข้าจากทาง อำเภอวิเศษชัยชาญนะคะ มาถึงหน้าแปลงที่ดินโดยประมาณ 8 กิโลนะคะ แต่แปลงที่ดินห่างจากตัวอำเภอวิเศษชัยชาญโดยประมาณ 15 กิโล ห่างจากจังหวัดอ่างทองโดยประมาณ 25 กิโล ห่างจากอำเภอสามโก้โดยประมาณ 10 กิโลนะคะ มันเป็นพื้นที่ที่เขตต่อเนื่องกับอำเภอสามโก้นะคะ ความอุดมสมบูรณ์ไม่แห้งแล้งนะคะ ค่ะทิพย์ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์สำหรับช่องรุ่งทิพย์บุญธรรมบ้านและที่ดินนะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการที่สวยราคาถูกบายทิพย์อ่างทองราคาเจ้าของขายเองนะคะ สวัสดีค่ะ